เซ็กซี่ขั้นสุด ดิว อริสราเสิร์ฟเสื้อไร้กระดุม อวดอกอึ๋มทะลุเฟรม เรียกได้ว่าเป็นเซตภาพที่เห็นแล้วต้องตาลุกวาวให้กับความเซ็กซี่ ความซูซ่าแบบไม่มีลิมิต ของนักแสดงสาวดิว อริสราทองบริสุทธิ์กันเลยทีเดียวค่ะ เพราะไม่ว่าจะกี่ครั้งที่สาวคนนี้ลงรูปในอินสตาแกรมมักจะเป็นที่ฮือฮาทุกครั้ง ล่าสุดสาวเจ้าออกมาหย่อนภาพสวยแซ่บสุดเซ็กซี่ ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ในชุดแหวกอกไร้กระดุมสุดฮิต อวดอกอึ๋มกระแทกตา แบบไม่ต้องเสียเวลาซูม บวกกับ inner ท่า pose ที่แสนจะเซ็กซี่สุดๆ งานนี้เรียกเสียงฮือฮาและคอมเมนต์ไฟลุกได้อย่างถล่มทลาย จนหลายคนเข้ามาแซวเรื่องกระดุมที่หล่นหายไปของเสื้อของสาวดิวกันไม่น้อยเลยทีเดียว